นะ มีคนบอกว่าเลิกแซะเจนนี่ยังกูแซะเขาตอนไหน กูแซะเจนนี่ตอนไหน ตอบกูมาก่อนว่ากูแซะเจนนี่ตอนไหน กูเอ่ยชื่อตอนเจนนี่ตอนไหนมึงไปเอาคลิปมาเลยมึงไปเอาโพสต์ที่กูระบุชื่อเจนนี่มา ถ้ากูแซะชื่อแม่มึงอาจจะพอเป็นไปได้นะอาจจะมีบางโพสต์ที่กูพูดถึงแม่มึงนะ แต่ที่กูพูดถึงเจนนี่ตอนไหนกี่โมงเวลาไหนไปหาโพสต์ไปหาคลิปมา ไปหามา มึงจะขึ้นไลฟ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูกดเชิญก่อน กูกดติดตามแล้วกูเชิญมึงขึ้นไลฟ์มึงขึ้นมาพูดกับกูเลย กูเอ่ยชื่อเจนนี่ตอนไหนกี่โมง ขึ้นมาขึ้นไลฟ์มาเลย เดี๋ยวนี้ ขึ้นมา กูกดเชิญแล้วไม่ขึ้น แล้วเก่งนะเก่งกับพิมพ์ข้อความแล้วเวลาให้ขึ้นไลฟ์มาคนจริงขึ้นไลฟ์มาเลย ขึ้นไลฟ์มาเลยเร็วๆ ไม่ขึ้น เวลาให้ขึ้นไม่ขึ้น ไอ้แค่จะแยกแยะประเด็นยังไม่มีปัญญาจะแยกเลย แต่มีเวลาจะมาพิมพ์สรุปว่ากูแซะเจนนี่หรือมึงมาแซะกู แน่ๆเนี่ยระหว่างกูแซะเจนนี่กับมึงแซะกูเนี่ยกูว่ามึงแซะกูเนี่ยชัดกว่าเลยนะที่มึงมาพิมพ์เนี่ย กูไปเอ่ยชื่อเจนนี่กี่โมงตอนไหน โพสต์ไหนยังไงพิมพ์มา กูมีแต่พูดถึงอีเจ้าของแบรนด์ทั้งหลายแหล่ที่มัน ออกมาดราม่าโวยวายเรื่องที่ว่าสินค้าตีกลับ กับกูพูดเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนการศึกษาข้อมูลการประเมินความเสี่ยงในฐานะที่เป็นแม่ค้าด้วยกันกูมีสิทธิ์จะพูดได้ ให้สติคนว่าอย่าโลภอย่าเห็นแก่ตัวเลขเงินที่มันปรากฏหน้าไลฟ์ให้อยู่กับความเป็นจริงว่า เงินที่มันอยู่หน้าจอที่มึงเห็นเวลาไลฟ์อ่ะมันยังไม่ใช่บทสรุป บทสรุปคือหลังจากนั้นยิ่งมึงเปิดปลายทางอ่ะมึงอ่ะต้องเตรียมใจไว้เลย คนยกเลิกออเดอร์มีแน่ ของตีกลับมีแน่ ไม่ใช่ไปเฮโลเอาโลภเข้าว่าเอาแบบยอดขายเยอะๆเข้าว่าแต่ไม่คำนึงเรื่องความเสี่ยงเรื่องปัญหาที่มันจะตามมา แล้วกูไปพูดถึงเจนนี่ตอนไหน กี่โมง โอ้โห ไม่ใช่ใจเย็นอ่ะใจเย็นอยู่แล้วแต่ไม่ชอบคนแบบว่ากูเป็นคนจริงค่ะกูเป็นคนจริง ไม่งั้นกูไม่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้หรอกกูไม่ใช่ว่ากลัวพวก หน้าอย่างพวกมึงกูไม่ใช่กลัวนะบอกก่อนหน้าไม่ใช่เหมือนแม่กูนะ เวลากูจะพูดอะไรอ่ะกูพูดอยู่บนแฟกต์บนความจริงข้อมูลข้อเท็จจริง กูเน้นเรื่องการให้สติคน กูไม่ได้เน้นเรื่องการจะไปแซะใครกูไม่ได้มีชีวิตอยู่เพราะว่ามานั่งแซะคนอื่นเพื่อกูจะทำเพื่อทำไปเพื่อกูดูไม่มีคุณค่าขนาดนั้นเลยเหรอ คำถาม โอ้โห ไม่ค่อยจะตื่นแยกประเด็นมึงยังแยกไม่ออกเลยว่า เป็นการคุยเพื่อ ศึกษาผลกระทบ การให้ข้อมูล เพื่อเตือนสติ ให้คนอยู่กับความเป็นจริง ไม่ค่อยจะตื่น ใช่ไหมคะ1,800 ท่าน 1,800 มึงไปหามานะที่มึงว่ากูไปแซะเขาเนี่ยกูแซะเขากี่โมงโพสต์ไหนมึงไปหามาเลย หามาให้เจอ แล้วกูเชิญขึ้นไลฟ์มึงไม่ขึ้น ไม่ค่อยจะและอีพวกที่ชอบมาคอมเมนต์ว่าคนนู้นไปแล้วไปยังไปแล้วไปยังมึงมาเม้นหาแม่มึงเหรอกูถามสิ ถ้ามึงอยากไปมึงไม่จูงมือชวนแม่มึงไปล่ะมึงไม่มาเม้นหาในช่องกูเพื่อ พวกมึงอ่ะมันตัวดีอีพวกชาวเน็ตเนี่ยตัวดีตัวเสือกตัวเสี้ยมตัวเสือก ขยันแบบคอมเมนต์ให้คนโน้นเขาแบบว่าต้องพาดพิงถึงคนนี้คนนี้ต้องพาดพิงถึงคนนั้นพวกมึงแหละมันตัวดีเลยและอีพวกนี้นะเวลาเขามีประเด็นดราม่ากันนะ โอ้ยอาศัยดราม่าเข้าไปว่าเขาเข้าไปว่าคนนั้นเข้าไปว่าคนนี้ทำตัวอยากมีบทเวลาได้ด่าคนอื่นเหมือนเป็นคนดีขึ้นมาเชียร์ แต่จริงๆอ่ะดราม่าส่วนใหญ่มาจากอีพวกนี้แหละอีตัวพวกนี้แหละ ขยันไปเสี้ยมเขาตามช่องนั้นตามช่องนี้ บางคนดาราบางคนอินฟูบางคนเขาขายของของเขาอยู่ดีๆก็มาเสี้ยมมาแซะมาพิมพ์เพื่อจะให้ต้องเขาต้องพาดพิงต้องพูดถึง มึงมันไม่ตื่น ตื่นได้แล้ว อันนี้เป็นอาการปกตินะคะ อันนี้อาการปกติ ถ้ามันแบบเลเวลที่มันแบบขึ้นกว่านี้มันยังได้อีกหลาย step บอกเลย โอ้โห ไม่ค่อยจะเตือนแล้วกูกดเชิญขึ้นมาไม่ขึ้นนะ ถ้าขี้ขลาดอย่ามาปากเก่งอย่ามาคอมเมนต์ถ้ามึงอยากถามกูตรงๆว่ากูแซะใครมึงก็ขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวให้คนเนี่ยที่เขาฟังเนี่ยเขาตัดสิน ว่าแซะไม่แซะ ได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะไม่ค่อยจะตื่น หลับลึกกันไปหมด หลับลึกหลับหลับ <laughs> ลงมาก่อนลงไม่ได้ค่ะลงไม่ได้ค่ะตอนนี้ของมันกำลังขึ้น กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย ไม่ค่อยจะตื่น หลับลึกกันไปหมด 1,800 ท่านสวัสดีค่ะ 1,800 ท่านสวัสดีค่ะ ไม่มีใครหลับค่ะดิฉันด่าขนาดนี้ใครจะหลับเราอยู่บนรถ
ตั้งใจฟัง
<laughs> เป็นปลาอินทรีแดดเดียว เป็นปลา